ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว รู้เท่าทันกลโกง สิบ คดีออนไลน์ที่พบบ่อยที่สุด ปัจจุบันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในรูปแบบของการหลอกลวงผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากได้รับความเสียหาย ทั้งในด้านการเงินและความปลอดภัยส่วนบุคคล ดังนั้นเพื่อให้ทุกคนมีความรู้เท่าทันและสามารถป้องกันตัวเองได้ เราจึงได้รวบรวม สิบ รูปแบบคดีออนไลน์ยอดฮิต ที่มิจฉาชีพนิยมเอามาใช้หลอกลวงบ่อยที่สุด มาบอกให้ได้ระมัดระวังตัวกันไว้ หนึ่ง หลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการไม่เป็นขบวนการ สอง หลอกให้โอนเงินเพื่อทำงาน สาม หลอกให้กู้เงิน สี่ หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ห้า หลอกให้โอนเงินเพื่อรับรางวัล หก ข่มขู่ทางโทรศัพท์ call center เจ็ด หลอกเป็นบุคคลอื่นเพื่อยืมเงิน แปด หลอกให้ติดตั้งโปรแกรมควบคุมระบบ เก้า หลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการ เป็นขบวนการ สิบ หลอกให้ลงทุนตามพรกกู้ยืมเงิน ขอบคุณที่มาของข้อมูล กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี